สรุปข่าวฟุตบอลต่างประเทศ ประจำวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 เริ่มจากการลุ้นโควต้าไปเล่นฟุตบอลยุโรปในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่กำลังเข้มข้นสุดๆในช่วงท้ายฤดูกาล โดยตอนนี้มีทีมที่การันตีไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแล้ว 3 ทีมคือ อาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ซิตี้ และ liverpool ส่วนแอสตันวิลล่าต้องมีแต้มอีกนิดหน่อย ก็จะได้ตั๋วไปแน่นอน ในเกมที่ผ่านมา liverpool โชว์ฟอร์มเก่ง บุกไปเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ 4-2 ทำให้ไก่เดือยทองแทบจะหมดลุ้นไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแล้ว เนื่องจากตามหลังทีมอันดับ 4 อย่างแอสตันวิลล่าถึง 7 แต้ม ขณะที่เหลือการแข่งขันอีกเพียง 3 นัดเท่านั้น ด้านเชลซีก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมหลังถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปแบบขาดลอย 5-0 นำโดยดาวรุ่งอย่างโคพาเมอร์ที่กำลังฟอร์มกระฉูด นอกจากนี้คอนเนอร์กัลลาเกอร์ โนนีมาดูเก และนิโคลัสแจ็กสันต่างก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น ทำให้เชลซียังมีลุ้นคว้าโควต้าไปเล่นฟุตบอลยุโรปต่อไป โดยสรุปแล้วการลุ้นตั๋วแชมเปี้ยนลีกและยูโรปาลีกยังมีความสนุกและเข้มข้นอย่างมากในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนี้